สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กับผม Bossopxdgg Minecraft นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ challenge กับเพื่อนผมนะครับ คือการกระโดดร่มลงเกาะที่มีจรวด โอเคน้องก้า
อ่าฮะ
มาเตรียมเดินมาน้องก้าสามสองหนึ่งกระโดดร่ม ไม่ต้องไม่ต้องถือร่มก็ได้น้องก้าปล่อยลงไปเลย พออยู่แถวๆด้านล่างก็ก็เปิดร่มนะน้องก้า ไม่ต้องไม่ต้องยังไม่ต้องกางร่มนะน้องก้าโอเคปะไม่งั้นมันจะช้ามาก ดิ่งพระสุธาน้องก้าอยู่ไหนเรามองไม่เห็นน้องก้า
ว้าเราควันมาด้วยดิ
อะอะไรนะ
มึงเอ่อมึงลองหยิบ smoke fry ดูดิ
แล้วไงต่อ โอ้โหโอ้โหน้องก้าโอ้โหเจอเพื่อนขึ้นไปแล้วหนึ่งน้องก้าสุดยอดว่ะ
เออ
เพื่อนเขาคงงงเนาะว่ามีไฟอะไรมาจากไหนนะ
เย้ก็โดนล้ม
อย่าพึ่งน้องก้าอย่าพึ่งมันยังไม่ยังไม่ต่ำพออ่ะน้องก้าเอาทักกี่กี่เมตรดีห้าร้อยเมตรจากพื้นไหมน้องก้าลงลงเกาะจรวดนะบอกก่อนเผื่อลงผิดเกาะจากจรวด
เร็วมากๆ speed อะ
อืมถ้าห้าร้อยเมตรปุ๊บกลางร่มนะกลางร่มมันกล้าลงมากลางร่มยังห้าร้อยเมตรอะกูไม่เห็นน้องก้าเลยอะน้องก้าลงผิดเกาะเปล่าหรืออะไร
กูกำลังตามเองไป
รอน้องก้าอยู่ไหนอะ
ฉันมาแล้วมึงเห็นเปล่า
เห็นเห็นเห็นลงมาลงมาลงมากลางร่มลงเรานี่ลงมาน้องก้าลงมาไม่ยังไม่ต้องกลางร่มมาเลยกลางร่มเราอะน้องก้ากระโดดลงมาเลยกลางร่มลงเรากลางร่มกลางร่มกลางร่มเออน้องก้าฝั่งนี้ฝั่งนี้น้องก้าฝั่งนี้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 กลางร่มดิกลางร่มมันเล่นเสียวโน่
จะเริ่มแล้ว
เฮ้ยมันจะเริ่มแล้วน้องก้ามันจะเริ่มแล้ว
รอจรวดอันต่อไปก็ได้นี่
อืม โอ้โหควันโคตรเยอะ คุณคือ Smoker นี่นะ
ว้าว no
วิ่ง
that the Optimus Prime
อุตาอีนาออปติมัสไพรม์โอเคท่านผู้ชม challenge วันนี้เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Bossopxdgg ด้วยครับ และอย่าและอย่าลืมกดแชร์ให้อ่ากดแชร์ไปใน Facebook YouTube อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิป แล้วเจอกันใหม่ในภายในคลิปหน้าครับ บาย